ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันเป็นคลิปที่สองนะคะสำหรับวิชาวัสดุศาสตร์ พวสองสองศูนย์ศูนย์สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ พบกับครูเหมือนเดิมนะคะ นางสาวสุนิสาเกาะลอยนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มกันข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดอธิบายปรากฏการณ์โลกร้อนได้ถูกต้อง กอไก่ การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิบนโลก ขอไข่ การเกิดภาวะมลพิษของสิ่งแวดล้อม คอควาย การที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่บนโลกได้ งองู การละลายของน้ำแข็งบริเวณขั้วโลก ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิบนโลก ข้อที่สองนะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับปรากฏการณ์โลกร้อน กอไก่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ขอไข่ ความร้อนถูกกักเก็บไว้ในบรรยากาศ คอควาย เกิดจากฝีมือมนุษย์ในการใช้สาร ซี เอฟ ซี งองู ในอากาศมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น กอไก่นะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ อ่ะ ปรากฏการณ์โลกร้อนนะคะ เอ่อ ปรากฏการณ์โลกร้อนนะได้คือภาวะโลกร้อนคือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นจากภาวะเรือนกระจก หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า Greenhouse Effect นะคะ ซึ่งมีต้นเหตุจากการที่มนุษย์ได้เพิ่มปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ การขนส่งและการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ข้อที่สามค่ะ การใช้พลาสติกและโฟมมีข้อควรระวังอย่างไร กอไก่ ใช้แล้วต้องทำลายทุกครั้ง ขอไข่ เมื่อใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายๆครั้ง คอควาย ใช้แทนวัสดุธรรมชาติเพื่อไม่ให้วัสดุธรรมชาติหมดไป งองู ต้องใช้อย่างประหยัดและจำเป็นเพราะทำลายยากนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ตอบข้ององูค่ะ ต้องใช้อย่างประหยัดและจำเป็นเพราะทำลายยากนะคะ ข้อควรระวังการใช้พลาสติกและโฟม โพลิส โพลิสไตรีน คือกล่องโฟมที่เรานิยมใส่อาหาร ซึ่งโฟมเหล่านี้แม้จะมีประโยชน์มาก แต่โทษก็มีไม่แพ้กัน โดยเฉพาะต่อสิ่งแวดล้อมและยากต่อการกำจัด ฝังดินก็ย่อยสลายช้า หล่นไปในน้ำลำคลองก็จะอุดตันและย่อยสลายช้าเช่นกันนะคะ ที่สำคัญคือเมื่อเผาไฟก็จะเกิดมลภาวะทางอากาศ ภาชนะที่ใช้ทดแทนพลาสติกและโฟมได้ก็คือ ชันอ้อย ใบตอง พลาสติกไบโอ เป็นต้นนะคะ ข้อที่สี่ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุในข้อใดที่ทำให้เกิดมลพิษในอากาศ กอไก่ นำขวดแก้วเข้ากระบวนการรีไซเคิล ขอไข่ นำวัสดุเข้าเตาเผาที่มีความร้อนสูง คอควาย การนำขยะพลาสติกมาเผาไฟ งองู ปลาตายเพราะน้ำเน่าเสีย ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ การนำขยะพลาสติกมาเผาไฟนะคะ มลพิษทางอากาศคือ อากาศที่มีสิ่งสกปรกหรือสารพิษเจือปนอยู่ในอากาศเกินค่ามาตรฐานจนทำให้คุณภาพอากาศอยู่ในขั้นวิกฤต มีรูปแบบเป็นไอหมอกพิษเช่น พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงก๊าซโอโซน โดยมีแหล่งกำเนิดมาจากครัวเรือน การทำอุตสาหกรรม รวมถึงไฟป่าหมอกพิษที่ปกคลุมหลายเมืองในโลก รวมถึงในประเทศไทยของเรานะคะ เป็นไอน้ำที่ปะปนไปด้วยสารอันตรายในรูปแบบของแข็งโมเลกุลขนาดเล็ก และไอก๊าซจากการเผาไหม้ เช่น เขม่าวควันดำ ฝุ่นละออง ควันไฟ ละอองเกสร ก๊าซมีเทน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซซัลเฟอร์ ข้อห้านะคะ ภาชนะพลาสติกไม่นำความร้อน ไม่ควรนำมาใส่อาหารที่ร้อนจัดเพราะเหตุใด กอไก่ ภาชนะบิดเบี้ยวเสียรูปทรง ขอไข่ทำให้อาหารรสชาติเปลี่ยนไป คอควาย ความร้อนทำให้ภาชนะแตกได้ง่าย งองู ความร้อนจะสลายสารออกมาปนเปื้อนออกมากับอาหาร ค่ะ ข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ความร้อนจะสลายสารออกมาปนออกมากับสารอาหารได้นะคะ พลาสติกซึ่งเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่เรียกว่าโพลิเมอร์ จะแตกตัวเป็นโมโนเมอร์ ละลายออกมาปนในอาหารได้ หากเป็นพลาสติกที่ผสมสีตะกั่วและสารพิษ ในสีก็จะออกมาด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ในกระบวนการผลิตยังมีการใช้สารเคมีหลายชนิด ซึ่งอาจตกค้างอยู่บริเวณผิวหน้าพลาสติก หากสัมผัสถูกอาหารก็กลายเป็นสารก่อมะเร็งได้ค่ะ ข้อที่หก ผลกระทบต่อปัญหาสุขภาพที่เกิดจากขยะมูลฝอยคือข้อใด กอไก่โรคผิวหนัง ขอไข่โรคภูมิแพ้ คอควายโรคปอด งองูถูกทุกข้อนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ ตอบถูกทุกข้อค่ะ ผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและสุขภาพของมนุษย์หลายประการนะคะ ขยะมูลฝอยที่ทิ้งและรวบรวมโดยขาดประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะมูลฝอยพวกของเสียอันตราย ถ้าขาดการจัดการที่เหมาะสมเนี่ยย่อมก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนได้ง่าย เช่นโรคทางเดินอาหารที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีแมลงวันเป็นพาหะ หรือได้รับสารพิษที่มากับของเสียอันตราย ข้อที่เจ็ด ข้อใดเป็นวิธีการกำจัดขยะที่ดีที่สุดโดยไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม กอไก่นำไปขาย ขอไข่ทิ้งในขยะ คอควายเผาขยะในที่เผาขยะ งองูขยะเปียกนำไปหมักทำปุ๋ยนะคะ ข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ขยะเปียกนำไปหมักทำปุ๋ยค่ะ การจัดการขยะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยลำดับแรก เริ่มจากการหาทางลดปริมาณขยะ และการใช้ซ้ำเพื่อไม่ให้เกิดขยะ จากนั้นก็พิจารณานำวัสดุในขยะที่ทิ้งจากชุมชนรีไซเคิลหรือหมักทำปุ๋ย ในส่วนของขยะที่ไม่สามารถรีไซเคิลควรนำไปเข้ากระบวนการเปลี่ยนขยะให้เป็นพลังงาน ขยะที่ไม่สามารถบำบัดด้วยวิธีการดังกล่าวได้ และขยะที่เหลือจากกระบวนการต่างๆนำไปฝังกลบนะคะ ข้อที่แปด ข้อใดคือแนวทางในการเลือกสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกอไก่เลือกใช้สินค้าที่มีการปล่อยมลพิษต่ำ ขอไข่เลือกใช้สินค้าที่มีสลากประหยัดพลังงาน คอควายเลือกใช้สินค้าที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยของเสีย งองูถูกทุกข้อค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้ององูถูกทุกข้อค่ะ ฉลากสิ่งแวดล้อมเป็นกลไกการสื่อสารและบ่งบอกความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้บริโภครับทราบนะคะ แบ่งได้เป็น สาม ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง เป็นฉลากที่ดำเนินการโดยองค์กรกลางมอบให้กับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดนะคะ ดังเช่นตัวอย่างดังภาพนะคะของประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองนะคะ เป็นฉลากที่ผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายหรือผู้ส่งออกออกแบบเอง เพื่อแสดงความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของผลิตภัณฑ์นะคะ ดังเช่นตัวอย่างนะคะ ดังภาพของประเภทที่สองค่ะ ประเภทที่สามนะคะ เป็นฉลากที่แสดงถึงผลกระทบของผลิตภัณฑ์ต่อสิ่งแวดล้อม แสดงข้อมูลตั้งแต่การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ พลังงาน และปริมาณมลพิษที่เกิดขึ้นนะคะ เช่นตัวอย่างดังภาพนะคะ ข้อที่เก้า ข้อใดต่อไปนี้ให้ความหมายของ reuse ได้ถูกต้องกอไก่ซ่อมหรือแก้ไข ขอไข่ใช้ซ้ำผลิตภัณฑ์ คอควายหลีกเลี่ยงขยะพิษ งองูการใช้น้อยหรือลดการใช้นะคะ ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ reuse ก็คือใช้ซ้ำผลิตภัณฑ์นะคะ ข้อที่สิบ ข้อใดต่อไปนี้ให้ความหมายของ recycle ได้ถูกต้องนะคะกอไก่ซ่อมหรือแก้ไข ขอไข่หลีกเลี่ยงขยะพิษ คอควายแปรรูปนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ งองูการใช้น้อยหรือลดการใช้นะคะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ แปรรูปและนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ คือการ recycle ค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ การใช้ถุงผ้าไปจ่ายตลาดตรงกับหลักการจัดการขยะข้อใดนะคะกอไก่ reduce ขอไข่ refill คอควาย return งองู recycle ค่ะ ค่ะ ตอบข้อ reduce นะคะ ข้อที่สิบสอง ข้อใดไม่จัดว่าเป็นการปฏิบัติตามหลัก reduce เพื่อลดปริมาณขยะกอไก่ B เลือกซื้อสินค้าที่มีอายุการใช้งานสูง ขอไข่ D เลือกซื้อแชมพูสระผมที่บรรจุเป็นซองแบ่งขาย คอควาย A ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาล้างจานชนิดเติม งองู C เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อขอไข่นะคะ D เลือกซื้อแชมพูสระผมที่บรรจุเป็นซองแบ่งขายนะคะ หลัก สาม อาร์ นะคะ หนึ่ง การลดใช้ reduce หมายถึงการบริโภคตั้งแต่แรกไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ ข้อสอง การใช้ซ้ำ reuse หมายถึงการยืดอายุการใช้งานผลิตภัณฑ์ ซ่อมแซม repair หรือปรับปรุงให้ทันสมัยนะคะ upgrade ข้อสามนะคะ การ recycle นะคะ recycle การขายเพื่อนำไป recycle ข้อที่สิบสามนะคะ ข้อใดเป็นวิธีการกำจัดขยะที่ถูกสุขลักษณะนะคะกอไก่ทิ้งขยะรวมกันทุกประเภท ขอไข่ทิ้งเศษอาหารเพื่อใช้ทำปุ๋ยหมัก คอควายทิ้งไว้ข้างๆทางใกล้กับต้นไม้ใหญ่ งองูทิ้งขยะโดยขุดหลุมฝังใกล้กับแม่น้ำนะคะ ตอบข้ออะไรคะ ตอบข้อขอไข่นะคะ ทิ้งเศษอาหารเพื่อใช้ทำปุ๋ยหมักนะคะ วิธีการกำจัดขยะมูลฝอยที่ถูกหลักวิชาการนะคะ หนึ่ง ไม่ทำให้บริเวณที่กำจัดขยะเป็นแหล่งอาหาร แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์และแมลงต่างๆนะคะ เช่นแมลงวัน ยุง แล้วก็แมลงสาบเป็นต้นนะคะ ข้อสอง ไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนแก่แหล่งน้ำและพื้นดิน ข้อสาม ไม่ทำให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ข้อสี่ ไม่เป็นสาเหตุแห่งความรำคาญ อันเนื่องมาจากเสียงกลิ่นควันผงและฝุ่นละอองนะคะ ข้อที่สิบสี่นะคะ เทคโนโลยีการกำจัดวัสดุเหลือทิ้งด้วยการเผาแบบใดที่เกิดการเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด กอไก่ เตาเผาแบบถังเผา ขอไข่ เตาเผาแบบเชิงตะกอน คอควาย เตาเผาแบบตะกันเคลื่อนที่นะคะ งองูถูกทุกข้อค่ะ ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะ เตาเผาแบบตะกันเคลื่อนที่นะคะ เทคโนโลยีการผลิตก๊าซเชื้อเพลิงจากมูลฝอยชุมชนนะคะ เตาเผาแบบตะกับเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันแพร่หลาย โดยการเคลื่อนที่ของตะกับทำให้เศษวัสดุที่ถูกเผาเคลื่อนไปในห้องเผาไหม้ ถูกเผาได้อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เตาเผาแบบที่แบบนี้นะคะ บางทีเรียกว่าเตาเผาเศษวัสดุชุมชนค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบห้านะคะ ข้อใดอธิบายเทคโนโลยีการกำจัดวัสดุเหลือทิ้งด้วยการเผาได้ถูกต้องที่สุดกอไก่เป็นกระบวนการกำจัดวัสดุเหลือทิ้งที่ใช้ความร้อนสูง ขอไข่สิ่งที่เหลือจากการเผาคือความร้อน ขี้เถ้าและแก๊สปล่องไฟ คอควายแก๊สปล่องไฟต้องถูกทำให้สะอาดก่อนปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ งองูถูกทุกข้อค่ะ ข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ถูกทุกข้อค่ะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปติววิชาวัสดุศาสตร์สำหรับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ก็ครูก็อยากจะขอให้นักศึกษาอย่าลืมไปทบทวนดูใน YouTube นะคะ เพื่อจะได้เอ่อทำข้อสอบได้ในการสอบปลายภาคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ